สวัสดีครับ Shark ทุกท่านสำหรับคนที่ต้องการขายรถก็กลัวว่าจะโดนกดราคาจากเต็นท์ส่วนคนที่ต้องการซื้อรถมือสองก็กลัวว่าเจอรถชนหนักหรือรถที่เกิดอุบัติเหตุนะครับผมชาตรีมีวงนะครับอยู่ในวงการรถมือสองประมาณแปดปีนะครับแล้วก็เคยร่วมงานกับแพลตฟอร์มขายรถนะครับมาสองบริษัททำในตำแหน่งเซลล์นะครับตำแหน่ง Area Manager แล้วก็เป็น Inspector นะครับได้เข้าหาเต็นท์ทั่วภาคเหนือครับมามากกว่าร้อยเต็นท์ตรวจรถมือสองในเชียงใหม่มามากแล้วกว่าร้อยคันนะครับผมทำให้เห็น pain point แล้วก็โอกาสทางธุรกิจนะครับจึงเริ่มทำสตาร์ทอัพแพลตฟอร์มซื้อขายและประมูลรถมือสองชื่อว่า Car Confirm นะครับวันนี้ผมเลยอยากจะขอเชิญชวน Shark ทุกท่านนะครับด้วยเงินลงทุนที่สองล้านนะครับแลกกับหุ้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
สองล้านสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยตั้งเป้าหมายว่าจะมีรายได้และกำไรต่อปีเท่าไหร่คะถึงได้ตั้งราคานี้มา
กำไรเนี่ยครับผมจะคิดเฉลี่ยเดือนหนึ่งประมาณ แปดแสนถึงหนึ่งล้านครับ
แปดแสนถึงหนึ่งล้านนี่คือต่อเดือนหรือต่อปีหรือตั้งว่ากำไรแต่ละปีเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ต่อเดือนครับ ถ้าสมมติเดือนละล้านก็ปีหนึ่งก็สิบสองล้าน
ยอดขายหรือกำไรคะ
กำไรครับที่คิดไว้
กำไรเริ่มจากเมื่อไหร่คะ
หลังจากได้ดีลนะครับ
เราจะได้สองล้านเนี่ยนะ
ครับผม
ปัจจุบันนี้ได้เท่าไหร่คะ
เฉพาะกำไร สามเดือนนี้ได้อยู่แสนสามครับ
จากที่เล่ามาเนี่ยจุดแข็งเนี่ยคือเหมือนจะเป็นแพลตฟอร์มเนาะแต่ว่าตัวความสามารถเดิมที่มีอยู่อ่ะมันกลายเป็นออฟไลน์อ่ะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ออนไลน์อ่ะตุ๊กยังไม่มั่นใจอะค่ะนั้นก็ขออนุญาตผ่านนะคะ